หามันแล้วเนาะ นี่
ไปยกให้นะ มือเด้อบ่เรียกมือเด้อ
แป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้วจับจับได้บ่
จะบอก ใช่แต่ตัวเราน้อย
บ่หายใจม่อนอยู่บ่
นอนอยู่
บ่เป็นหยังดอก ห่วยคือว่าจะเป็นแต่ดีแต่เศร้าแล้วบาดนี้ เนาะยกมือมึงด้วยสิยกมือไปนี่โอ้
รถ9 โมง
ฮะก็ รถแบบใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดพี่น้องเนาะสมบุกสมบันขนาดเลย ไป ควันขโมงโชงเชงเรียบร้อย อ้าวมาอีกเลยมืดฟ้ามืดฝนมาอีกเลย มาพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้องเลยกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนคือเก่าเนาะ พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ ฮอดมือฮอดยามแล้วพี่น้องเลยเนาะหลังจากที่เฮา พาพ่อตู้คำฟองลงมาหาหมอ3 คืน3 มื้อ พี่น้องเอ๋ยเนาะ พอดีทั้งหมอเพิ่นก็ บอกว่าให้กลับไป บ้านเนาะกลับไป คำที่ว่าแล้วก็กลับไปพักฟื้นนั่นแหละเนาะทั้ง หมอเพิ่นก็ว่ารับบ่ได้แล้วว่าซั่นเนาะ ทางวิชาการแพทย์นี่ก็เป็นโรคตับแข็งแบบนี้ มันรุนแรงอะนะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าให้ญาติพี่น้องทำใจ เนาะเพิ่นก็ให้นำตัวกลับมื้อนี้ บ่เตียงก็สินำตัวเพิ่นกลับส่งเพื่อนส่งซานคือเก่าหาพี่หาน้องคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย ว่า อยากพาให้มาให้ดีให้เศร้าแต่ว่าก็ สุดแต่วิสัยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ได้ <coughs> พอเราเป็นนักแล้วเป็นดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเด็กแรกก็คือสิมีช่องทางรักษาอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่เอาเมื่ออยู่บ้านแล้วก็หาหักไม้หักยาแล้วกินลองเบิ่งฟังเบิ่ง เนาะ หาคือสอน้ำนั่นแหละไม่หยังก็จะมาปี้ฮุกพึกลงไปเพื่อว่ามันมีปาฏิหาริย์ เนาะพี่น้องเอ้ย หรือจังใดก็แล้วแต่ สุดแต่เวรแต่กรรมเราหั่นแหละเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันอันนี้เด้ เฮาก็ทำดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยพาหมองใหญ่ พามาหมองใหญ่สุดแหละในแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะ เจอเราซาไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็ยังบ่เผาว่าแนวใดพี่น้องยังบ่เผาตัดสินว่าสิเป็นแนวใดเพราะว่า เพื่อมีปาฏิหาริย์คือสาวน้ำกับหมอบอกว่ารับบ่ได้แล้ว อยากกินหยังก็ซื้อแล้วกินโลดแต่เอาไปเอามาแล้วก็เศร้าพี่น้องอันนี้ก็ ก็ยังมีความหวังเนาะ แต่ว่าส่งเรากลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นอนอยู่ห้องหมอก็ มีแต่เปลืองค่าใช้จ่ายซื่อๆเนาะนอนไปเพิ่นก็บ่มียารักษานะว่าอะไรก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปกำลังมุ่งหน้าลงไปครับเอาเล่าพี่น้องเอ้ย โทรนัดรถโปรติ๊กตึงแล้วหรือว่ามูลนิธิกู้ภัยพรหมเทพเฮาเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิแนวใดได้รถรางเนาะก็โอ้คือหูแหละพี่น้องเอ้ย โครงกลางโครงกลางโครงกลางอยู่เนาะ รถก็เก่าๆพี่น้องเอ้ย แต่กระบะกระเบาะเรา ไปเดินทางพี่น้องเอ้ยโอ้รถก็ติดช้ำมานี่อ้าโธ่ เนาะฝนก็สิตกบาดนี้เอ้า ฮอดแล้ววงเวียน กระป๋อมใหญ่
ผมใหญ่ต้องมี
ป๋อมยับ พี่น้องเลยเนาะ ฝนฟ้าฝนชนท่าก็สิมาแล้วบาด ฮอดแล้วเตรียมเอะเตรียมไทยแล้วช่วงนั้นก็ได้พี่น้องเลย หุยหุยหุยแล้วโอ้ยโมเมนเนาะ
ไว้
ตึกอาเมนแล้วตะกี้เนาะ
สมัยแต่ก่อนนี่
เดี๋ยวนี้มันก็ตัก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 ได้เดี๋ยวนี้
ค่อยแต่นะ
คือเงียงจังสิ่งแท้
ว่าเดี๋ยวค่อยปรับใหม่ก่อน
โป๊ดมาในวงเวียนขันบักเบงกว่า นั่นเนาะ
วงเวียนขัดเอง
เอ้านี่คือขันบักเบงไง
เนาะ
แต่ว่าขันนี้ใช่ <laughs> อุดไปพุ่นกับวงเวียนกวงบาด
เกี่ยวขึ้นพุ่นน่ะเทียนใหญ่ แม่นบอกเคยว่าถืออยู่บ่
กระบองเพชร
เออกระบองเพชรเนาะ พี่บ่ วงเวียนกวางเลย
นี่วงเวียนกวาง
สัญลักษณ์เนาะ
กับวงเวียนอาเซียนวงเวียนกองก็มี
ฮึบ นี่ตัวนี้นี่มันเขี้ยวรถนี่เนาะ
คิวรถนี่แล้วมาหับมาน้องอีก
บ่ได้ได้นี่
ขี่รถชวัน จักมียังอันนี้ เริ่มมาบนะประตูเลย
ใช่
หากเฮ็ดแล้วนี่เด้นี่
โอ้อันนี้บ่
แม่นเป็นห้างแต่ว่า กำลังสิ
อย่างนี้เนาะ
คือสิได้ย่างอยู่ดอก ย่างชื่อดอกว่าพี่น้อง <laughs> คือสิบ่มีเงินซื้อดอกเบิ่งเหลื่อมๆปานนี้
ต้องสิแพงอยู่เนาะ
คือ สิได้แพงๆย่างพอได้เลาะย่างตากแอร์แล้วเพิ่น
ไหวเด้ คำสิเปิดก็เปิดไว้ช่วงนี้แหละมันฮ้อนนี่
โอ้ยช่วงไหนก็ฮ้อนน่ะบ้านเฮานะ
หน้าฝน
ก็มันเลี้ยวเกี่ยวข้าว
<laughs> หน้าฝนนี่ยังไกลอยู่หน่อยนึง
ใครจะตอนฝนตกนะ
<laughs>
ฝนตกเช้าแล้วก็เดดปังแฮวก็ดำหน้านี่
ฮ้อนคือเก่า
ใส่ชงขาสั่นนี่ขากันลึงเลย
เลย มาได้กับหม้อได้เนาะ
เอา
ข้าวเดียวนึงเนาะแป๊บเดียว
วิทย์สงกรานต์นี่กัน แล้วบัดนี้
อืม
ตัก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 เลย ใช่
แล้ว
เจ้าเต็มๆเมื่อปีนี้นะ
เต็มเลยปี
พอเจ้า
ขี้งออยู่เลยนี่
ว่าได้เนาะ
โอ้ย
บัดนี้แล้วสิปลดตำแหน่งประธานป้อง
<laughs> ก็จังหวะเนาะ
เอาขับรถไถได้มีเวลากินของเขายุบปดถุง
<laughs>
เปลี่ยนช่องชื่อช่องรถจ้ะ
เออ ประธานเหี่ยวบาดนี่
ประธานเหี่ยว
<laughs>
ประธานเตี้ยไป
เออ เบิดเลยดิ
มันป่องในช่องยุบเลย
ป้องบ่มีเลย
เฮ้ยเนาะ
<laughs> นักอยู่ในบ่เตียงไงรอบปีนี้ทางเบิ่ง เพราะว่ารอบก่อนนั้นยังพอได้ น้องเคย พอได้น้องเคยกับลุง รอบก่อน
วันนี้ลุงก็ต้องเคยผมมีเลย
วันนี้ก็ ยังอยู่ลุงก็ได้
เราใครอยู่ใช่
ยังใครอยู่ไหนนึงลุงยังอยู่
เดี๋ยวว่าเรื่องผมมีทั้งลุงผมมีทั้งน้องเคยว่าเจ้า
โอ้เรียบร้อยเลยได้ด้วย
จุกเขาหักรถ
<laughs> ยังบ่ปลดเนาะหลอดไฟเพิ่นหรือว่าเพิ่นไว้ซื่อเด้อบ่เตียง
แบบนี้ได้
เออ
ไว้เอาไว้เลย
ตาย ถ้ามันตายบ่แปลกหรอกไปวะ ไฟช็อตได้
เอามันงามเด้หุ่งเฮืองดึงเลือ
โดย ยามกลางคืนเนาะ
แม่น
ต้องเบิ่งยามกลางคืนสวยงามพี่น้อย
ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยพงโม รถทั้งกู้ภัยเพิ่นไปแล้วบ่หรือว่าจังใด เที่ยวสวรรค์ เปิดเวลาเที่ยวแล้วบ่ โอ้ยใส่
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วนี่แหละโรงพยาบาล
ปึ๊บ ตึกนอนพิเศษ
ฉุกเฉิน
จัก
จากหมอลำต้น
ในบาทติด
เดี๋ยว มึงจอดรถจอดล่างก่อน โอ้อยู่นี่นะ
เนาะรถจักรคันนี้ตัด
เอาแมงกะไซออกนี่เนาะ ไปพี่น้องเลย นะฮอดลงหมอเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดยรถกู้ภัยก็มาพอดีเลยพี่น้องเลยเนาะ ไป โต โอ้ย ฮะสบายดีเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
เปิดว่าขยายไม้ซียูแล้ว
โดย ไปน้องเลยอันนั้นจะโทรหาเรากันไอ้เตรียมเครื่องพร้อมหรือบ่ อยู่ตึกตัวไหนนะ อ๋อโอเคเอามาเลยอันนั้นเอาเครื่องออกมาก่อนเอามาฮอดแล้ว อ๋อมา ไป เดี๋ยว รถคู่ใจเขานี่
มันแห่ดิ
ต้องป้ายทะเบียนก็ไม่ฮอดสี ที่จริงมัน เรืองไปท่านได้พี่น้องเลยจริงมันเรืองไหม
อย่าสีเรื่องออกก็
จนหลอนไปเลย โอ้ยโหดว่ะ ไปสิ
จอดรถนั่นเนาะ
เอา เลยมาเลยมาเลย เลยมาเลย
กันได้จอดที่เส้นรถ
อีก มาเลยมันจะได้นั่นแหละเนาะเพื่อนั่น ไปพี่น้องเลยเอาป้ายทางหลังนี่เรา
สีเรื่อง
เอาป้ายมาไหม้บ่อยนี่
ฮะ
ป้ายเหนียวทำไมนี่เนาะเฮ็ด
อันนี้มันเสีย ไปส่งคนอยู่บ้านน่ะนะ อันนี้ก็ ไปทางเลขเก้านะทางบัดเดือนะ
โดย
ไปจนหลัดจะฮอดบ้านจุดสุมผู
อ๋อ
แล้วไปลงหวย ลงหวยแล้วขึ้นมามันบ่เห็น
ลงมาห้วยพุทธคันนี่นะ
เอาบ่ลงได้จะมันไปบ่ได้ก็ต้องข้ามหวย
ปอไปเพิ่นเลยเนาะบ่ต่างกับเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
ไปส่งแล้วหันคาสามเถื่อ
เออ
เอารถแกงงัวดึงขึ้น
รถเก่ง
เห็นอะไรครับ
ป้ายเป็นที่อะเนี่ย โอ้โห
เห็นป้ายน้ำปกสใหม่
เอาไปน้องเลย
คนละฮัทมาก่อน
หลังอยู่นี่แม่นคนรหัสบ่
แม่บ่ทันแน่ๆก็บ่ออก
รหัสนี่ก็แล้วแต่ว่าสิใช้หน่วยใช้ลายนะ
คันด่วนแล้วคันโบดออก
อ๋อ
คันอุบัติเหตุด่วนๆจะเอาคนขึ้นฮุบกันทั้งนั้น คันค่อยๆใจเย็นเลยได้
โอ้ยพี่น้องเนาะ
ตามสภาพ
เอาบืนไอ้เอ้ย บืนเขาก็ถึกเลขแล้ว เอาที่หนึ่งเลย
เอากักๆเลยทีหนึ่ง
บ่ยากบ่ยาก
ออกทางนี้เลยบ่
ฮะ
โอ้ต้องไปออกทางนั้น
สบายดีพ่อ สบายดีสบายดีเด้อ พี่น้องเลย มันก็ยากอยู่ โอ้ยเนาะ ไป ไปเอา น้อยน้อย
อุ้ยเตียงแห้งพักอยู่
อันนี้ก็มีอันเดียวใช่ไหมจ๊ะ
อันเดียว
คันหักแล้วเลย
อันเดียว
จบนะ
อันเดียวก็สอนนะเขต
อันเดียววัดสวรรณเขตอันนี้ก็โคตรโคตรแต่อย่างแต่ละแนว
อันเดียวก็สูตรเลยอันเดียวก็สอนนะเขต
โคตรโค เอาเดี๋ยวให้ ทั้งคน เอาไปเอาก็เนาะ มรสุม ไปเป็น อังกฤษว่า ICU เอา บอกภาษาอังกฤษบอก
ว่าไป เชื่อแล้วก็ชื่อจำนะ มันนั่นเด้มันคุ้นดีนี่จะได้พอเอาได้ไหม
โอ้ โอเคพี่น้องเลยมีแต่ให้เพิ่นเข้าไปเอาข้างในเพราะว่าเขาถ่ายบ่ได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อนจังหน่อย ข้างในเพิ่นเป็น เขตพื้นที่ ทำงานของแพทย์ของหมอเนาะ ถ่ายได้แต่บริเวณข้างนอกพี่น้องเลย จังหน่อยก่อน
ได้
มาออกทั้งพี่พี่น้องเลย
เลยตีตายให้แซ่บมากก่อน
ครับก็ หาหมอเนาะ
มาพูด
โอ้โหเขาไป
ห่วย หาหมอแล้วเนาะ
พอดีเลยเนาะ
เจ้าก็สลาด
ก็ตายสลัด
ไป เมื่อบ้านเมื่อเมืองบ้านนี่
ไปยกให้นะ มาเฮือนได้เด้อ
เมื่อเฮือนเมื่อเฮือน
มาหลินในเมืองดนแหละ
3 มื้อ 3 คืน
มือเด้อเดี๋ยวมือเด้อ ไปแล้วไปแล้วจับ
ปลาโลด
จะบอก ใช่ตัวละน้อย
มาเบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย
มาดิไอ้เจ้า ตีไป
เป็นไงพ่อเฒ่า
เออ
ใส่บ่
หายใจอันนั่นอยู่บ่หายใจม่อนอยู่บ่
ม่อนอยู่
บ่เป็นหยังดอก ห่วยคือว่าจะเป็นแต่ดีแต่เศร้าแล้วบาดนี้
แป๊บนึง
เนาะยกมือมึงด้วยสิยกมือไปนี่โอ้ พี่น้องเอ้ย
แต่ยังฟองนี่สิ
มันอ่อนแน่
ปลาแบบนี้ก็ได้
อ่อนลงนี่ได้ยุบเลยนี่นะ เนาะ ตะกี้นั่นแดงแห้งอยู่
แดงแห้งอยู่แต่เก่า ข้าลงนี่ดูดนี่แล้วนะ
กระเป๋ามีบอลเนี่ย
ได้ถ่ายเนี่ยระบ่ถ่ายแล้ว
ถ่ายเบาอยู่ซื้อ
โดย
ไม่มีถ่ายหนัก
ออก
กินได้อยู่บ่กิน ข้าวก็กินได้อยู่ติ
ได้
แจ็คลงมา
เป็นยังไงเอานะ
ปลานั่นในที่นั่ง
โดยตอนนี้เจ็บใส่อยู่บ่
นั่งเบาะเก่า
ตัวนี้แหละ
อันนี้มันอันนั้นมันใช้รางรถเฮาก็ได้ เข้ามายันแต่มันเปียกนะเครื่องเปียกบ่ มันปิดบ่ได้เด้
เปยานะจะตักได้
ฮะ เข้ามาไม่ยังอันนี้นะ
เพิ่งนุ่งซื่อบ่
เพราะ ใช้รางรถเฮาก็ได้ดอกบ่เป็นหยังไอ้มันเกะกะมันนักรถอ้ายพวก
ใส่กระบะเลย
ไปใส่กระบะ
นี่ ไอ้หิวไปใส่กระบะ โอ้ลมหนึ่งจากคนบ่ได้นะ ใส่บ่ได้
ตะกี้มันก็ปิดได้อยู่นั่นน่ะ
มาเป่ามันปูนี่มาเอาไว้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันนี้ชำนี้ได้อยู่มันบ่เกะกะปานใด
ได้บ่นี่ไปเลย
ปลานี่แหละ
เมื่อบ้านเฮาบัดนี้เนาะ เมื่อหาฮักหวานฮักยากินอยู่พุ่นแล้ว พี่น้องเอ้ย โต
ถ้าเว็บซองนี่เลยแล้ว ที่รถละ
แต่มันเวบนี่ดีเลย โดยกันนั่นแหละเมื่อหาฮักบ้านฮักยากินนะเบิ่งตอนนี้บ่ได้เจ็บใส่มันบ่
อ๋อ
บ่ได้เจ็บใส่เลย
เจ็บแต่ท้อง
ต่างแต่มันเน่นซื่อ
แน่นเลยนะ มีกระดูดน้ำแล้วเลยนะที่
แต่ว่ามันน้ำออกนี่มันดีแล้วแหละเนาะ
เอ้ย แล้วก็ได้ห่างอ่อน
มาพี่น้องเลยกินมาก่อน อันนี้ลูกของ ลูกเล่านี่เป็นพี่นาง เป็นเมียของอ้ายเนาะ ไปสมิแต่เมื่อบ้านเฮาบัดนี้เนาะ ทำใจดีๆเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเลยเดินทางมันไกลเด้อเพื่อสิฮอดพี่น้องนี่เนาะ เมื่อในบาทหนึงไหม เรียบร้อยละไปพี่น้องเลย สี่คนเฮาคือเก่าเนาะ กินข้าวแล้วบ่กินข้าวกินน้ำแล้ว
ยังอยู่
พี่น้องเลย
ยัง
ฮะ9 โมง
มีแต่เขาเศร้าเขาเป็นยัง
อ๋อเอาไม่แต่ว่าหิวมองได้แวะนั่นก็โทรหาเด้อสิแวะมองได้ก็ไปสิเลี้ยงข้าวทั้งทีมงานพี่น้องเนาะ คือเก่าหั่นแหละเนาะโอ้สี่คน
ไปเอาเดินทาง
ไปเดินทางอ้ายจังไดก็เพื่อสิฮอดเนาะ
เอาก่อน โอเค
ไปไปไป
รหัสเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลยบาทนี่ คือเก่าพี่น้องนี่เนาะ ไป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  รถแบบใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดพี่น้องนี่เนาะสมบุกสมบันขนาดเลย
ว่าช่วยเหลือ
ไป
ปลอดภัย
โอเคพี่น้องเลย ไปทางเฮาก็สิ ตามทั้งรถกู้ภัยไปเจอกันอยู่พุ่นแหละบ้านแก้งทองเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาออกเดินทางก่อนเพราะว่าย่านฝนตกฝนลิ้นนะมันก็สิยากพาเราไปส่งฮอดบ้านฮอดเมืองก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะแต่ได้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ทุกกำลังแรงใจที่ให้ทางทีมงานบ่เตียงบัดจุขู่ทุกคนเนาะขออยู่ดีมีแฮงบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่งบัดจุขู่ทุกคนพี่น้องเลยเนาะ ทางเฮาก็พามา เต็มที่สุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นบอกว่ามีแต่เมื่อหาเบิ่งหวานเบิ่งยาอยู่รักษาอยู่บ้านว่าซั่นทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นรักษาบ่ได้โรคตับแข็งเนาะพี่น้องเนาะก็ เมื่อเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นแหละเผื่อมีปาฏิหาริย์เฮาก็สิซื้อยาสมุนไพร ให้เรากินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ยัดเข้าไปบัดนี้เนาะอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเจอกันเซโปน บ๊ายบายไป